เหลือตัวเดียว
สบายดีเด้อทุกคน มาพบมาพ้อกับช่องเจ๊สีลีโอนะครับ ตอนเช้าๆ
จังเลย วันนี้เราตื่นแต่เช้า เราจะมานึ่งข้าว
อากาศดีดี
มื้อนี้ฝนบ่ตกแล้วเมื่อคืนนี่ นกว่ามื้อนี้ฝนจะตกเด้อ เราสิไปขึ้นถ้ำพระกันเนาะ
ตกทั้งวันทั้งคืน เมื่อคืนก็ฝนตกแฮงๆ เด้อ
แม่น ตกเมื่อคืนแต่ไคแต่ว่าตอนเช้าบ่ตก
มืดครึ้มอยู่
ซักผ้าไว้ซะก่อนละ
มืดครึ้มอยู่ มื้อนี้ก็น่าสิทั้งวันอยู่นะมั้ง เห็นว่าพายุเข้าทางสาละวัน โอ้ย บ่ทันละโทรถามแม่ข้อยซ้ำ เป็นห่วงแม่ข้อยอยู่ ห่วงแม่ข้อยกับหลานข้อยพู้น เป็นก้อนเป็นโงนอยู่ มืดครึ้มอยู่
ตื่นอยู่ได้ป้าหลาน เมื่อคืนเห็นโทรหาตี 2 จักเป็นอะไร บ่สบายยายนี บ่ฮู้เมื่อ เป็นไข้ หลานไข้แน่ ป้ามาเป็นไข้ต่อ บรรยากาศตอนเช้าๆ สิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย กฐินสมดกกระดอกกระเดียแท้ กฐินดกมากๆ เลย สภาพหนทาง คันฝนตกแฮงแน่ก็ไคแน่พี่น้องเอ้ย คันฝนตกรินแล้ว อ้าย เปื้อนเปอะเลอะเทอะ ซ้ำสิเลอะ ตอนนี้ 6 โมงเช้าค่ะ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิลงไปเอาหญ้าให้งัว มันยังเช้าอยู่ วันนี้อย่าลืมนะจ้า อย่าลืมไปลุ้นโชคลุ้นลาภนำกันเด้อค่ะ ขึ้นถ้ำพระเมื่อวานนี้ผิดนัดนะคะ บ่ได้ไป แต่มื้อนี้นะกะ มันมืดมันครึ้มจังซี่ว่าจะไปแต่เช้า สิชวนกันไปแต่เช้าแล้วกลับมาแล้วสิมาดำนานำตุ้ยๆ นะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว เขียวไปหมดเลย รอบๆ บ้านค่ะ โล่งๆ โล่งโจ้ง พ่อบ้านใจกล้าก็ตื่นมาซักผ้าแต่เช้านะคะ จัดไป หมดยัง แล้วลงไปเอาหญ้าให้วัวต่อ ข้าวกำลังสุก มื้อนี้อาจสิได้ไปวัดแค่สองสามคนพี่น้อง จักนางตุ๋ยสิไปนำหรือบ่ เลยเขาว่าสิไปนำอยู่ ว่าสิได้ไปได้ห้าสองสามคน บ่เอื้อเพิ่นก็สิออกนา หากว่า นางว่าสิไปนำอยู่ อันนี้ รูปเอาเลขกันค่ะ ฝันเห็นผู้ใหญ่บ้านเก่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นอายุเท่าใด แต่บ่เห็นเพิ่นดอก เพิ่นป่วย ผู้ใหญ่บ้านเฮือง รู้ว่าเลขอะไร ใส่ข้าวก่อนนะ ใส่ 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 ขออย่าให้ตกทั้งวันเลยเด้อ ฝนเอ๋ย ขออย่าให้ตกนะ รับอายเขา
เขาว่าวิตามิน
บำรุงหนังหน้าเหี่ยว กระโตกพันปีนะคะเนี่ย กระโตกทรายขาวพันปีค่ะ เกิดมาก็เห็นแล้วนี่ค่ะ แม่สีเกิดมาก็เห็นแล้วนี่นะ บ่ต้องไปซื้ออันแนวทราย โอ้ย อันนี้ว่าให้ไปตักข้าวมือใหม่ก่อนนะ ข้าวกันยังอยู่
เฮาก็สิไปเลยเนาะ ซักผ้าแล้ว
เออ เราไปเอางวดต่อไป โอ้ย สักเดียวสัก ไป
สิได้ไปอยู่บ่ละบัดนี้ ฝนปล่อยมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ถ้ามันตกบ่แฮง ถ้ามันไปปล่อยซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ได้ ย่านมันแฮงกว่านี้หั้นแหละ เอาหญ้าให้งัวก่อน แล้วก็จั่งสิขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็ไปกัน เราก็จะไปกันสามคน บ่าวเอื้อบ่าวน้ำจะออกนาไม่ได้ไปด้วยนะครับ บ่าวซ้อนได้สะเธอ บ่าวซ้อนก็ไปหวา <laughs> แต่ว่าเฮาก็สิไปสู่ตุ้ยๆ แต่บ่ฮู้ว่าตุ้ยๆ สิได้ไปนำเฮาหรือบ่ พาไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ ใส่หญ้า
เดี๋ยวออกหม่องนี้ฉันจะไปกิน เอาอะไรมันลอง ต้องลอง
จักสิลองอีหยัง มันบ่ได้อีนั่นขนาดนั้น
จะให้กินแต่ซุมนี้ก่อน เพราะว่าซุมน่ะออกมาแล้วกัน ใบขาวพ่อนั้น กินจ้า อย่าเลือกนาง อันนี้เลือก เลือกกินเนี่ย เออ เลือกเป็นหยังคะ เขาเกี่ยวมาให้
มันก็เลือกสิ อันไหนที่แก่ๆ เคี้ยวไม่ได้ มันก็ไม่อยากกินไง
อุ้ย เฟืองแก่ส่ำใดก็ยังกิน มันใช้เวลาเกี่ยวกว่าจะได้กระสอบหนึ่งนะเธอ มันต้องกินให้หมด ให้มันหมดเลยพวกอีกสามสาวนั่นเลย จังว่ากัน ไม่อิ่มก็อิ่มเอา
แดดออกมาแล้ว
น้อยนะคะ
ของเราตอนแรกๆ คือจั่งว่าบ่ได้งามขนาดนี้ <laughs> ทุ่งนาแสนสุข เธอเกี่ยวได้สองสอบติ ฮะ
อยู่ในคอกอยู่
เอ้า เฮ็ดตอนใด เฮ็ดตอนใด
โอ้ย สวยงามจังเลยพี่น้องค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว มองไปทางไหน ว้า น้ำหนองเต็มแล้วเด้อ เต็มแล้วค่ะ บัดนี้เจ็บเฟือกนะคะ เออ แสดงว่ามันเต็มเมื่อคืนนี้ คืนนี้ตกทั้งคืนนะพี่น้องเอ้ย อยากให้มันหยุดตกก่อน
ตก มื้อวานนี้ ตอนกลางวันก็ตกทั้งวัน กลางคืนก็ตกทั้งคืน มานี่ก็สิมาอีกแล้วนี่ เป็นงูนมาอยู่
เฟืองไปละกัน ก็ได้เกี่ยวลงมา
ไป เราก็จะกลับขึ้นไปล้างหน้าล้างตา กินข้าวก่อนบ่
บ่ กินแบบนี้แหละมันจะละเอียด
เปิดให้แน่
หัว แม่มันยังเงาเลย
ใช่ มันกินอยู่ไส อยู่ในก็เอาไว้หม่องโน้นๆ น่ะ
เป็นฟางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ขันเรามาให้เราแก้ออกให้
เฮาก็สิ
ไปแต่เช้ายายนี่ก็ยังสิให้ไป
ขึ้นไปก็บอกลาว บอกว่ามื้ออื่นก่อน วันนี้เฮาสิไปเวียก ก็บอกลาวไว้
เราก็บ่ได้ลงมาซั่น
เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
ติดตามไป
ครับ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์เด้อ ทุกซับสไครบ์ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามช่องใหม่ช่องเก่านะครับ ต่อไปก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่เราเจสซี่ลีโอก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง
ตัว S ขึ้นแล้ว
ครับผม ไปแล้วครับ สบายดีครับผม